ช่วงกลางสัปดาห์นี้แฟนผีทั้งหลายก็คงจะรู้สึกคล้ายๆกันว่าเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเลยในช่วง 8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่านี่คือครั้งแรกตั้งแต่เดือนกันยายนเนี่ย ที่ไม่นับในช่วงฟุตบอลโลกครับที่นักเตะปีศาจแดงเนี่ยได้พักกันแบบเต็มๆ1สัปดาห์นะครับก็หลังจากแพ้ไบรตันต่อด้วยแพ้เวสต์แฮมนะครับ เอริค เทนฮากก็อนุญาตให้ลูกทีมเนี่ย relax หยุด ไป2วันจันทร์อังคารกลับมาวันพุธก็รวมตัว ฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็ฝึกซ้อมเบาๆนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่มันสมควรจะเกิดขึ้นแหละนักเตะกำศึกมาหนัก 3-4 วันเตะทีเนี่ยแบบ non-stop มาต่อเนื่องเนี่ยมันก็แข้งขามันก็ต้องการ เวลาที่เยียวยาหรือฟื้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ พวกนักเตะปีศาจแดงนะครับโดยไฮไลท์ในสนามซ้อมเนี่ยก็หลายคนได้จับจ้องไปที่อเลโดกานาโชครับดาวรุ่ง อาร์เจนตินา ที่เจ็บไป เป็นเดือนนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมามีชื่อในเกมกับเวสต์แฮมแต่เทนฮากก็ไม่ได้ใช้งานก็สามารถซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบ full option พร้อมที่จะคืนสนามแล้วล่ะครับกานาโชนี่ก็จะมาช่วยจุดประกายเกมรุกทางฝั่งซ้ายที่มัน ฝืดเคืองนะครับและนั่นคือสิ่งที่เทนฮากจะต้องมา เคี่ยวมาติวเข้ม การพักผ่อนยาวๆเนี่ยมันก็เป็นผลดีโดยเฉพาะนักเตะที่ เล่นมาหนักและอายุเริ่มเยอะอย่างกาเซมิโลหรือคริสเดเซนพวกนี้นี่เลยเลข3มาแล้วก็ บางทีจะไปลุยบู๊บู๊แบบหนุ่มๆมันก็ไม่ได้ก็ได้พักก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมาตั้งหลักมาปรับจูนสมาธิกัน comeback ของกานาโชเนี่ยจะให้เขาเล่นแค่ไหนนี่คือแผนที่เทนฮากต้องเตรียมมาละก็ต้องวัดกันแล้วก็ ยังมีราฟาเอล วารานอีกคนนะที่ เริ่มกลับมาซ้อมได้ละแล้วก็รอการ comeback ซึ่งมันจะทำให้เกมรับเนี่ยมันแน่นหนาขึ้นนะครับปีศาจแดงเนี่ย ก็ยังมีสถานการณ์ที่ดีสำหรับการลุ้น top four ซึ่งเทนฮากก็ บอกเลยว่าเขายังมั่นใจเพราะทุกอย่างยังอยู่ในมือนะครับและ สัปดาห์นี้เนี่ยลงเตะวันเสาร์ก็มีโอกาสที่จะยื่นความกดดันให้คู่แข่ง อย่างนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลบ้าง ลงก่อนและชนะก่อน มันก็เป็นความกดดันที่คู่แข่งหลีกเลี่ยงลำบากนะครับอีกจุดหนึ่งที่เทนฮากก็ต้องคิดให้ดีๆเพราะบทเรียนในเกมกับเวสต์แฮมเนี่ยการสลับตำแหน่งผู้เล่นแล้วมันไม่ work เนี่ยควรจะ back to basic กลับมาแล้วก็ให้นักเตะแต่ละคนเนี่ยเล่นในตำแหน่งที่ถนัดและก็คุ้นเคยมันจะดีกว่าไหมการเจอวูฟเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเกมที่ไม่ยากและเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่นาทีนี้ต้องยอมรับว่าปีศาจแดงยิงประตูคู่แข่งลำบากไอการที่ยิงประตูไม่ได้เนี่ยจะชนะใครมันก็ยากนะครับนั่นคือเรื่องของความมั่นใจซึ่งในช่วงกลางสัปดาห์ที่มันดูว่าว่างเนี่ย หลายคนอาจจะเหงาแต่นักเตะปีศาจแดงห้ามหงอยครับต้อง ตั้งใจทำงานหนักกันต่อไปเพื่อที่จะกลับมา เก็บ3คะแนนแล้วก็ยืนอย่างมั่นคงบนพื้นที่ท็อป 4ครับเพราะมันหมายถึงว่า เมื่อจบนัดที่38คุณไม่โดนใครแซงจากอันดับที่4นะครับ ก็จะได้ตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งมันหมายถึงผลประโยชน์ มหาศาลเลยที่จะทำให้ทีมของคุณมีโอกาสที่ดีๆ ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ต่อไปนะครับก็มาดูกันว่าการพักที่ยาวๆแล้วก็การที่พวกเขากลับมามีเวลาปรับจูนขนาดนี้เนี่ย มันจะส่งผลดีแค่ไหนในเกมกับวูฟวันเสาร์นี้ครับผม